กันนะคะ อ่าเมื่อเช้าไปเก็บเห็ดถั่วที่สนามมานะคะ สนามสาธารณะนะคะ ที่อ่าร้านค้านะคะ ก็ได้ประมาณนี้เนาะ ได้เยอะนะคะ แต่เก็บแค่นี้เนาะ เอาแค่นี้นะคะ พอได้กินก็โอเคละ ไม่เอาเยอะนะคะ ไม่เก็บเยอะเนาะ เขาเรียกว่าเห็ดถั่วนะคะ เขาบอกว่าต้มยำอร่อยนะคะ ผัด อ่า ผัดก็เหมือนเห็ดฟางเลยนะคะ เห็ดฟางบ้านเราเนาะ นี่นะคะ
มากินอันนี้ได้ไหม มามา
ฮะ
กินอันนี้ได้ไหม
ได้ นี่นะคะ ข้างในมันก็จะเป็น ข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แหวกเนาะ แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นกอแบบนี้ กอขาวๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย เห็นปะนะคะ ต้องค่อยๆทำนะคะ เห็ดอันนี้นะคะ ค่อยๆทำเลยแหละ ถ้าทำแรงไม่ได้เลยนะคะ ทำแรงก็จะเละนะคะ เละเลยนะ นี่ไง คล้ายๆเห็ดปวกอะ บ้านเราเลยนะคะ บอกเลยนะคะ กินเหมือนเห็ดปวกบ้านเราเลยนะคะ อร่อยมาก ขอบอกนะคะ จะเป็นเส้นๆเหมือนเห็ดเนี่ย เห็ดบ้านเราเลยแหละ เนี่ยนะ ก็หมุนออกนะ หมุนให้มัน เอาแต่อันนี้มัน อร่อยมากนะคะ ขอบอก ดอกขาวๆเลยนะคะนี่ เหมือนเห็ดปวกนะคะเห็ดปวกบ้านเราแหละนะคะ จะอร่อยมาก เต็มเลยนะคะสวนสาธารณะ ไปตอนมันแก่หมดแล้ว แวะมาให้กำลังใจครับขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะที่แวะมาให้ทักทายนะคะ มาเอาเห็ดไปกินค่ะนะคะเห็ดถั่วนะคะ เห็ดถั่วคล้ายๆเห็ดปวกบ้านเรานะคะของประเทศไทยเนาะ กินเหมือนกันเลยนะคะอร่อยมาก ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากเลยนะคะ ก็โม้ไปด้วยคุยไปด้วยนะโม้ไปด้วยทำไปด้วย เนี่ยเห็นไหมยอดขาวๆอ่ะ แต่ต้องค่อยๆล้างเลยนะ ไม่งั้นมันจะเละเหมือนคล้ายๆเห็ดปวกบ้านเราเลยนะคะแต่ค่อยๆล้างค่อยๆอ่าพิถีพิถันเลยนะคะ ไม่งั้นมันจะนั่นนะ ต้มใส่ไก่ ต้มใส่ไก่อร่อยมากนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากเลย ปีนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ปีเมื่อปีกายเต็มเลยนะคะเห็นขาวขุไปหมดเลย ปีนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะ ขอบคุณนะคะ